สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังรายการคุยกันประจำวันนะคะ ไม่ได้เจอกันมาหลายวันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ หวังว่าคุณจะสบายดีกันนะ ก็ไม่เคยได้จับรายการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้จับบ่อยนะ แต่ว่า ก็ยังมี คลิปรายการให้ได้ฟังกันอยู่นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้จับ ทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับกระเจี๊ยบมาฝากนะคะ ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ คนที่ส่งมามากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ก็ ส่งกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะคะ เราไปฟัง สาระน่ารู้กันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2ของรายการนะจ๊ะ
รู้แล้วทำไมใครๆก็รักกระเจี๊ยบเขียว7เผยประโยชน์ที่คุณอาจไม่รู้ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่พูดกันว่ากินกระเจี๊ยบเขียวแล้วดีต่อร่างกายใครๆก็รักและชอบกินแต่รู้หรือไม่ว่าประโยชน์ที่ว่านั้นมีอะไรบ้างวันนี้ทางทำกินรวมมาให้แล้ว7ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวต่อร่างกายถ้าได้อ่านแล้วจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆก็รักผักสีเขียวชนิดนี้ก่อนอื่นไปรู้จักกับกระเจี๊ยบเขียวกันก่อนกระเจี๊ยบเขียวเป็นพืชล้มลุกอายุหลายปีเจริญเติบโตได้ดีในเขตอากาศกึ่งร้อนคือมีอุณหภูมิระหว่าง 18-35 องศาโดยประมาณเป็นพืชที่สามารถนำมาเป็นสมุนไพรได้เพราะมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยรักษาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารในประเทศไทยนั้นพื้นที่ที่มีการปลูกกระเจี๊ยบมักใหญ่อยู่ในภาคกลางมีหลายจังหวัดได้แก่นครปฐมปทุมธานีนนทบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสาครพิจิตรกาญจนบุรีราชบุรีระยองและนครนายกนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารหลายอย่างทั้งต้มผัดแกงทอดย่างหรือนึ่งกินกับน้ำพริกก็ได้ทั้งนั้นสำหรับ7ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวที่คุณอาจไม่รู้ 1 ช่วยลดน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและคนที่กำลังควบคุมน้ำตาลน้ำหนัก 2 ลดอาการท้องผูกเพราะมีเมือกที่ช่วยให้อุจจาระอ่อนตัวขึ้นและยังมีใยอาหารที่ดีต่อการขับถ่าย 3 ลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย 4 ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะอาหารเยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบและลำอักเสบได้หากใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่แล้วการทานกระเจี๊ยบเขียวพร้อมเมือกเหนียวๆใสๆจะช่วยเข้าไปเคลือบแผลในกระเพาะอาหารได้อีกด้วย 6 ฝักกระเจี๊ยบต้มเกลืออ่อนๆสามารถแก้อาการกรดไหลย้อนได้ 7 มีโฟเลตสูงช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงและเป็นสิ่งจำเป็นต่อพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์ดังนั้นจึงเหมาะกับหญิงมีครรภ์
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะ วันนี้ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะคุยมากนะคะ วันนี้ บ้านใครอากาศร้อนกันบ้าง คอมเมนต์กันหน่อยนะคะ บ้านใครอากาศร้อนกันบ้างเอ่ยนะคะ บ้านเราก็ตอนนี้ก็อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ วันนี้นะ เริ่มร้อนแล้วล่ะนะคะ ร้อนจนอยากจะอาบน้ำจริงๆนะ นะคะ แต่ว่า ถามว่าดิฉันก็อาบได้นะอาบได้นะคะ ถ้ามันร้อนมากๆนะคะเราก็ แบบ อาบน้ำให้เย็นสบายอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ ถ้าเข้าสู่หน้าร้อนแล้วน่ะ นะคะ ใครที่อยากไป เล่นน้ำในสระน้ำของ รีสอร์ทของโรงแรมอะไรเงี้ย เขาก็ ไปเล่นได้นะคะเขาก็มี เมื่อปีที่แล้วก็ได้ไปนะไปไหนนะเดี๋ยว ไป ว่ายน้ำที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งซึ่ง เป็นรีสอร์ทที่ เขา ที่พักนะฮะแล้วก็ รีสอร์ทที่เราไปว่ายน้ำอ่ะเขามีสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วเราก็ ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำไปเลยนะใส่แค่กางเกง กับเสื้อ นะคะ แล้ว ก็ ใครที่อยากจะไปเที่ยวก็ยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวว่ายน้ำนะ ถ้าที่เราไปดูนะถ้าที่เราไป ว่ายน้ำที่นั่นมาน่ะ นะคะ ก็คือจะมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยแต่เราไม่กล้าเล่นนะแต่ว่า ไม่เคยเล่นสักทีแต่ว่า ถ้าไปเที่ยวครั้งหน้าอาจจะได้เล่นก็ได้ นะคะ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ เชื่อสากลโลกก็ ขอให้คุ้มครองคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ คุยกันประจำวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ